เช้าวันจันทร์ครับ เดี๋ยว ผมจะมาทำคลิปตกชะโดครับ เป็นอกไก่ครับ มากับเพื่อนครับสองคน เป็นอกไก่ครับจะใช้จุ่มเลือดเอาครับ เดี๋ยวลองไปชมครับว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าครับ ถ้าเข้าเดี๋ยวก็มีสนุกแน่นอนครับ โอเคครับ เบอร์หกจกกระเป๋า เอา ไปทั่ว
เออมีต้นไม้แบบ นั่งรอ
ฮะ
กูขึ้นป้อมยิงแล้ว กูก็ขึ้นลำปืนรอยิงได้แล้ว เลย
ฮะ
กูก็ขึ้นลำปืนรอยิงให้เพื่อนมารอ
เมื่อวานได้เข้ามา
ฝาก
ฮะ
ไม่ได้เจอมา
กูนึกว่ามึงมา
กูก็ตีที่สะพานอย่างนี้
กูนึกว่ามึงเข้ามา ไม่ได้เข้าไง ว่างแมงแค่นี้
ว่างสาย
กินเดี๋ยวก็เม็ดพลึงอย่างนี้ ใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่เม็ดครับ
มึงเอาหญ้ากับปลากิน
ใช้กล้องหลังดีกว่ากล้องหน้ามันใกล้ เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับ เดี๋ยวลองดูก่อนครับ หลังส่งสาย
นู่นโดดโดไว้เลย
ฮะ
โดคืนแล้วนะ
เออปล่อยมันกัน ครับเข้าแล้วครับ
พอแล้วมั้งเลย
เอาแล้วแต่สับเลย รอรุ่นเอาครับ นู่นกินไปแล้วนะรอด โอ้โหอยู่ปะนะ อยู่ปะนะ
ไอ้ช่อนไว้เลย
อยู่ปะ
อยู่ดิ
โอเคครับได้แล้วครับ ไอไอไอโดครับผม
ไอ้โด
เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยว gripper ก่อนครับ ตอนนี้กำลังสู้อยู่ครับ นี่ครับ คืนไปแล้ว ชะโดครับ เดี๋ยว gripper เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็ทุลักทุเลครับ ไม่ใหญ่เท่าไรหรอก
เออมันกินเถอะไม่หลุดหรอกลึก
นี่ นี่ครับ
หันอ้าปากก่อน สามโลสองโล
โอเคครับ
กูบอกแล้วเดี๋ยวมันต้องกิน
อ่ะถือ นี่ครับเป็นชะโดครับโอเคครับ หนึ่งช็อตครับสำหรับวันนี้ครับก็ เข้ามันตัวเดียวครับ ก็นั่งลุ้นอยู่นานแล้วครับยังไม่เข้าก็มีเข้ามากินตัวเดียวครับ ผมเลยให้เพื่อนผมสับให้ ก็ มีอยู่ ตัวเดียวที่เข้ามาครับก็ยังเงียบอยู่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอปิดแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเผื่อผมจะไปหาตกที่อื่นต่อครับสำหรับบ่อนี้ก็ กินแค่ตัวเดียวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ